สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้โบขอพาทุกคนไปเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ออกไปนอกเมืองกันนิดนึงค่ะ ไปนอนปล่อยใจให้หลับฝันดี กับบรรยากาศชิลๆแบบนี้เลยค่ะ ต้องบอกว่าอากาศร้อนแบบนี้นะคะ ถ้าได้ไปนอนเล่นริมน้ำก็คงจะดีไม่น้อยเลยใช่ไหมคะ แต่บางทีการที่เราต้องขับรถไกลๆ ก็ดูจะเหนื่อยเกินไปไม่คุ้มกับวันหยุด วันนี้โบเลยพาทุกคนมาชมบรรยากาศบ้านพักริมน้ำ เผื่อใครสนใจนะคะ อยากไปเปลี่ยนบรรยากาศพักผ่อนใกล้ๆกรุงเทพ ใช้เวลาเดินทางไม่ถึง1ชั่วโมงครึ่งค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ทาวน์โฮมสัมปทวนนะคะ ที่อยู่ติดริมแม่น้ำนครชัยศรีนะคะ เหมาะแก่การเปลี่ยนบรรยากาศมานอนพักผ่อน นั่งชิลชมแม่น้ำนะคะ ปล่อยใจให้เรื่องราววุ่นวายในชีวิตนะคะ ไหลไปตามกระแสน้ำเลยค่ะ ถือว่าเป็นการหยุดพักจากความวุ่นวายในเมืองกรุงนะคะ และมาใช้ชีวิตแบบ slow life นะคะ ที่สามารถทำได้ง่ายๆนะคะ อยู่ใกล้แค่นครปฐมนี่เองค่ะ บรรยากาศดีมากเลยใช่ไหมคะทุกคน ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ คือทาวน์โฮม 2 ชั้น 8 ยูนิตนะคะ ที่อยู่ติดกับริมแม่น้ำนครชัยศรีเลยค่ะ อยู่ใกล้กับวัดกลางคูเวียงนะคะ วัดกกตาลนะคะ แล้วก็ในอนาคตนะคะ จะมีการทำข้ามสะพานข้ามเรือนะคะ ไปตลาดน้ำนะคะ จริงๆต้องบอกว่าตรงนี้เหมาะกับการทำโฮมสเตย์รีสอร์ทให้เช่าเลยค่ะ ในส่วนของเนื้อที่โครงการนะคะ ทั้งหมด 261 ตารางวาค่ะ โดยจะแบ่งเป็นตึกแถว 2 ห้อง 3 ชั้นครึ่งที่อยู่ด้านหน้านะคะ และด้านหลังจะเป็นทาวน์โฮม 2 ชั้น 8 ยูนิตค่ะ 1 ยูนิตจะมี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ ผนังจะเป็นอิฐแดงค่ะ เราลงเสาเข็มถึงดินดานเลยค่ะ จุดเด่นของทาวน์โฮมริมแม่น้ำนครชัยศรีนะคะ ต้องบอกว่าอยู่ห่างจากอำเภอนครชัยศรีเพียง 2 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ อยู่ใกล้ทางลงมอเตอร์เวย์ด่านสำโรง ห่างจากสะพานข้ามแม่น้ำนครชัยศรี ตำบลงิ้วราย และสัมปทวนประมาณ 200 เมตรเท่านั้นเองค่ะทุกคน และในส่วนของความปลอดภัยนะคะ เรามีวิศวกรรับรองแบบ และมีวิศวกรของอบต.เป็นคนรับรองค่ะ เราใช้เข็มใหม่ ใช้ปั้นจั่นตอกลงใหม่นะคะ และเข็มที่ตัวตึก เราใช้ตอกที่จุดเดิมประมาณ 20 เมตรถึงดินดานเลยค่ะ และไมโครพายตรงตัวเขื่อนนะคะ เราก็ตอกจนถึงดินดานเหมือนกันค่ะ จริงๆ ถ้าทุกเช้านะคะ ได้ตื่นมาเห็นวิวแบบนี้นะคะ แทบไม่อยากออกจากบ้านไปไหนเลยค่ะ ทั้งวิวดี บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ และในระหว่างที่ทุกคนกำลังชมบรรยากาศอยู่นะคะ โบขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมค่ะ ว่าทำไมถึงเรียกแม่น้ำนครชัยศรีนะคะ จริงๆแล้วก็คือแม่น้ำท่าจีนเนี่ยแหละค่ะ เป็นแม่น้ำที่แยกตัวออกจากแม่น้ำเจ้าพระยาที่ตำบลมะขามเฒ่า จึงเรียกแม่น้ำนั้นว่าคลองมะขามเฒ่านะคะ แต่ ต่อมานะคะก็มีผ่านไปยังจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ก็เลยเรียกว่าแม่น้ำสุพรรณบุรีพอตอนที่ผ่านจังหวัดนครปฐมนะคะ เราก็เลยเรียกว่าแม่น้ำนครชัยศรีค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ซื้อลงทุนนะคะ ซื้ออยู่เองนะคะ สามารถติดต่อเยี่ยมชมโครงการได้เลยนะคะ สามารถติดต่อฝ่ายขายด้านบนได้เลยค่ะ เรายินดีให้บริการพาชมนะคะ โบเชื่อนะคะว่าการมีบ้านริมน้ำนะคะ ก็เป็นความฝันของใครหลายๆคนเลยค่ะ และอยากเชิญชวนทุกคนนะคะ ให้ลองมาเยี่ยมชมโครงการก่อนได้เลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่มองหาซื้อลงทุนทำเป็นโฮมสเตย์นะคะ โบว่าทำเลนี้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วค่ะ หากใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อที่เบอร์โทรด้านบนได้เลยนะคะ ติดต่อฝ่ายขายได้เลยค่ะ เรายินดีให้บริการพาชมทุกท่านเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ